สวัสดีค่ะป๊อปนะคะจากเซลล์ซูซูกิพระราม2นะคะวันนี้ป๊อปจะพามาชมรถลูกค้าของป๊อปเองค่ะเพราะว่าเพิ่งแต่งเสร็จเลยตัวนี้ใช้เวลาแต่งรถแค่1วันนะคะแต่ว่าแต่งรอบคันเลยค่ะครบชุดเลยค่ะกล้องหน้ากล้องหลังกันนะคะตัวนี้ใช้เงินออกรถเพียง 2,500 บาทไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติมวันออกรถจ่ายแค่0 บาทกันค่ะโอเคเดี๋ยวป๊อปพาชมรถรอบคันนะคะ ตัวนี้เป็น Swift navi สีน้ำเงินนะคะแต่งรอบคันนะคะชุดแต่งตัวนี้เรียกว่ามินิคาดแดงกันนะคะตัวนี้เราไปชมใกล้ๆกันเลยเนาะ ใช้เงินออกรถเพียง 2,500 บาทนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติมเนาะ นะคะดูรอบๆคันกัน พาชมชุดแต่งรอบคัน Swift navi นะคะ ด้านหลัง เป็นด้านหลังเป็นท่อคู่นะคะ
กินไงกินกันเลย นอนอยู่กลางป่ากินกลางป่า
พาชมภายในรถด้วยเนาะตัวนี้เป็น Swift navi ตัวท็อปนะคะ ลูกค้าออกรถตัวนี้ใช้โปรโมชั่นฟรีดาวน์ใช้เงินจองเพียง 2,500 บาทเองค่ะ คุยง่ายจบไวนะคะ เรื่องผ่านปุ๊บป๊อปทำ เรื่องเบิกรถเพียงแค่2วันนะคะ